สวัสดีค่ะพบกับปุ้ย ยู เค Supon Channel นะคะ วันนี้ก็มาสวัสดีเพื่อนๆนะคะ ทั้งที่อยู่ที่ไทยนะคะ แล้วก็อยู่ที่ ยู เค นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ปุ้ยก็คนเดิมๆสไตล์เดิมนะคะ แล้วก็แต่งหน้าแบบเดิมๆนะคะ ก็คอนเทนต์ของปุ้ยเองอะนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะ ใครอยากได้สินค้าตัวไหนนะคะ ทักปุ้ยหลังบ้านได้นะคะ เอฟ บี สุพรเออร์วินนะคะ ซึ่งอ่าตอนนี้นะคะ ปุ้ยก็อ่า ก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะ ปุ้ยก็จะเริ่มที่นีเวียนะคะ ตัวนี้นะคะ ปุ้ยก็ลงไปแล้วล่ะ ลงลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ลงวัสลีนตัวนี้นะคะ แล้วก็ลงรองพื้นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปลี่ยน แบบกันเลยนะคะ ปุ้ยก็เกลี่ย เกลี่ยที่ใบหน้านะ โอเค นะคะ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยนะคะ เสร็จแล้วปุ้ยก็จะลงแป้งฝุ่นนะ ลงแป้งฝุ่นนะคะ ลงแป้งฝุ่นนะคะ นะคะ ลงแป้งฝุ่นแล้ว อ่า ต่อไปนะคะ ก็ อ่า ก็เนียนนะคะเนียน
Corridor Security specializes in long-term cash moving counter-terrorism
ต่อไปนะ คะ ปุ้ยก็จะลงตัวนี้นะคะ
survey.
อ่า เดี๋ยวเรามา เริ่มกันเลยนะคะ
Our clients are made up of large-scale retail department stores, marijuana dispensaries, restaurants, casinos,
อ่า นะคะ ก็
private banks.
ลงคิ้วนะคะ
We're not federal. We're essentially middlemen. Hundreds of millions shifting through here every week.
โอเค
We got twelve trucks, two or three guards on each.
ค่อยๆเขียนลง
The driver, the messenger, and a guard, each moving up to fifteen mil a day, and sometimes more, which can attract unwanted attention.
ไปนะ
I won't lie, it can be dangerous, which is why we train you properly and pay you premium rates, so we can all sleep better at night. Now, your background checks came back fine, and your reference from Orange Delta Security was impressive. That was a good company.
นะคะ เสร็จแล้วนะ แบบนี้ก็โอเคนะคะ วันนี้นะคะ ปุ้ยลงสีนี้นะคะ เป็น ชมพูเหมือนจะเป็นชมพูบานเย็นด้วยนะ นี่นะคะ มันก็จะออกมาแบบนี้นะ โอเค ก็จะได้แบบนี้นะ ถ้าใครอยากลงแก้มสีนี้ก็ลงได้เลยนะคะ ก็คือ ปุ้ยก็แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ปุ้ย ยู เค Supon Channel ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมเข้ามาทักทายกันนะคะ ทุกๆเช้ากับปุ้ยนะ แล้วเพื่อนคนไหนนะคะ สนใจสินค้าทักปุ้ยหลังบ้านได้เลยนะคะ เอฟ บี ที่สุพรเออร์วินนะคะ ก็อยากได้สินค้าตัวไหนเข้าไปดูใน Facebook ของปุ้ยได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวปุ้ยมาแนะนำนะคะ น้ำหอมสองตัวนี้นะคะ เป็น Adidas เป็น Adidas นะคะ Adidas Adidas นะคะ ลิ้นพัน ตัวนี้นะคะก็คือ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นขวดประมาณนี้ อันนี้จะเป็นกลิ่นสปอร์ตแบบเด็กๆนะคะสำหรับปุ้ยนะกลิ่นนี้มันมันเหมาะกับเด็กๆนะ แล้วก็หอมติดทนนานนะคะ ซึ่งต่อมานะคะก็จะเป็นสีนี้นะคะ สีแดงนะคะ ตัวนี้จะหอมออกเชอร์รี่หน่อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ทักหลังบ้านได้เลยนะคะ จะออกเชอร์รี่แบบสปอร์ตหน่อยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ปุ้ย ยู เค Supon Channel ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดนะคะ แล้วก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนรวยๆปังๆนะคะ ปีนี้สำหรับวันนี้ปุ้ย ยู เค Supon Channel ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย